เรียบร้อยแล้วครับ
ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ เมื่อคืนนี้สักสามทุ่มได้ครับ มีอุบัติเหตุรถกระบะชนวัวครับ บนถนนกาญจนวนิชหมู่เจ็ดตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ รถพังคนขับเป็นผู้ชายบาดเจ็บครับ เจ็บใช้ได้เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดานะครับ ส่วนวัวตายคาที่เลยครับ เป็นแม่วัวท้องแก่ด้วยตายทั้งคมเลย ไม่มีใครช่วยได้ และก็กลายเป็นวัวที่ไม่มีเจ้าของทันที เพราะว่าเดินออกจากถนนใหญ่แล้วไปถูกรถชนนี่ปกติก็ผูกไว้ในสวนยางข้างถนนไม่รู้เป็นไงถึงหลุดมาได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเจ้าของรถกระบะคันนี้ครับ ที่เจ็บตัวด้วย เจ็บใจด้วย รถพังด้วย เพราะว่าถ้าชนวัวแล้วนี่ ไม่เคยมีเจ้าของวัวครับ ออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าของวัวก็พูดไม่ได้ เจ้าของวัวก็ไม่ยอมออกมาพูดทำได้มั่งก็ยกซากวัวตัวนี้ไปขายครับ เห็นสภาพวัวถูกชนแล้วก็เห็นดูแม่วัวตัวนี้เหมือนกันครับ ที่มาถูกรถชนตายท้องกลมแบบนี้ ต้องโทษเจ้าของวัวครับ ที่ปล่อยให้วัวเนี่ยหลุดขึ้นมาบนถนนจนถูกรถชนตายแบบนี้ เดือดร้อนกันหมดนี่ดีนะครับ ที่คนขับรถกระบะไม่เป็นอะไรที่ไปมากกว่านี้ รถพังนะซ่อมได้ครับ ถึงจะเสียความรู้สึกได้ของรถ แต่จะเอาชีวิตคนมาแลกกับชีวิตวัวนี่ไม่มีใครแลกหรอกครับเลี้ยงให้ดีครับ จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยอย่าให้หลุดมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านครับ เจ้าของวัวดูสิครับ เป็นท่านท่านรับได้ไหมครับ แบบนี้ไม่มีทางครับ
ตัวน้ำเปลือ